คุณโจคะถ้าให้คุณโจเลือกตอนนี้เนี่ย คัดมาทั้ง10หุ้นเนี่ย คุณโจจะดูอะไรบ้างคะ หุ้น10ตัวที่จะคัดมาเนี่ยคุณโจจะไปดูอะไรบ้าง
คืออันดับแรกนะครับ มันจะต้องไม่มี disruption เร็วๆนี้ นะฮะความหมายก็คือเอ้ยเขาไม่ต้องไม่เป็นธุรกิจที่ sunset นะครับที่จะมีอะไรมาทดแทนเร็วๆนี้เนี่ยอันเนี้ยผมว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยปัจจัยเนี้ยสำคัญที่สุดเลย นะครับประเด็นที่2นะครับ นักลงทุนทุกคนเนี่ยลงทุนแล้วเนี่ยเราอยากให้หุ้นเราราคาขึ้น แต่หุ้นราคาจะขึ้นได้ไงครับถ้าไม่มีการเติบโตของกำไร นะฮะดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยก็คือ หุ้นที่ลงทุนทุกตัวเนี่ย จะต้องมีการเติบโตไม่มากก็น้อย นะฮะ หุ้นบางบริษัทเนี่ยในอดีตนะครับอาจจะเคยดี นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยโอ้ราคาหุ้นนิวโลเนี่ย หุ้นพวกนี้ต้องระวัง นะฮะเพราะว่าถามว่าเขานิวโลเพราะว่าอาจจะมีนักลงทุนส่วนใหญ่ครับรู้ว่าเฮ้ย ไอ้หุ้นแบบเนี่ยอนาคต 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยกำไรเขาจะค่อยๆลดลงเพราะว่าตามเหตุปัจจัยอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยผมว่า นักลงทุน มือใหม่ๆเนี่ยมักจะไม่รู้นะครับ นักลงทุนมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลที่เขาดูเนี่ยเขาจะไม่ดูอนาคต เขาจะดูอดีต นะฮะและอดีตที่รุ่งโรจน์เนี่ยมันไม่ได้การันตีเลยว่าอนาคตจะรุ่งโรจน์นะฮะโดยเฉพาะธุรกิจอย่างเช่น ธุรกิจผมยกตัวอย่างโรงไฟฟ้านะฮะโรงไฟฟ้าบางโรงเนี่ยโอ้โหนิวโลเลยช่วงเนี้ยนะถามว่าเฮ้ยคนที่
ค่ะ
เข้าไปซื้อเนี่ยโอ้โหเขาบอกเฮ้ยมันถูกมากแล้วนิวโลนะครับแต่ถามว่า เราได้ไปศึกษาหรือเปล่าว่าอนาคตของกำไรธุรกิจอย่างนี้เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง
อืม
นะฮะจริงๆอ่ะ มันอาจจะผ่านจุดที่มันพีคไปแล้วก็ได้ นะเนี่ยประเด็นที่สำคัญอันดับ2เนี่ยผมคิดว่าในการเลือกหุ้นเนี่ยก็คือการเติบโตของ EPS
ค่ะ
นะฮะของ EPS นะฮะเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยกำไรเพิ่มก็จริงแต่ ทุกครั้งที่กำไรเพิ่มอ่ะจะต้องเพิ่มทุนด้วย
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยประโยชน์ก็จะน้อย
อืม
นะฮะ EPS ก็จะไม่ค่อยไปไหนนะครับ
ค่ะ
เราต้องการบริษัทที่ EPS เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องเพิ่มทุนไม่ต้องรบกวนเงินผู้ถือหุ้นนะฮะ
ค่ะ คุณโจให้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะการเติบโต
ส่วน
EPS
โอ้ผมว่า สำหรับผมนะผมว่าเกิน 50% นะฮะ
เกิน 50%
อันนี้ ผมว่าสำคัญนะครับ
อ่าฮะค่ะแล้วเราต้องโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์คะ
นะฮะ ส่วนปัจจัยอื่น
EPS เนี่ย
ก็มันก็ควรจะ 10% ขึ้นนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะ10%
นะมันถึ งจะเป็นนัยยะมันถึงจะมีนัยยะถูกต้องไหมครับ
โอเค ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนปัจจัยอื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็ประเด็นรองลงไปนะฮะอย่างเช่นผู้บริหารเขาต้องโอเคนะครับโอเคเนี่ยก็คือตั้งใจทำมาหากิน
ปัจจัยที่ 3 อืม
นะฮะไม่ใช่ว่า มาเล่นกับราคาหุ้นมี insight หากินกับราคาหุ้นกับนักลงทุนรายย่อยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจนะครับอันนี้มีความมุ่งมั่นนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โห พอหุ้นขึ้นเยอะๆเนี่ยขาย big lot ขายแล้วขายอีกนะครับแล้วก็ได้เงินไปหลายพันล้านแล้วก็
ค่ะ
ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขซื้อเรือยอชต์ ประมูลงานศิลปะอย่างเงี้ยผมว่า มันไม่ใช่ ผู้บริหารที่นักลงทุนต้องการนะครับเราต้องการนักลงทุนที่ผู้บริหารที่มี passion นะครับไม่ใช่ว่ารวยแล้วเลิกรวยแล้วทิ้งนักลงทุน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ส่วนประเด็นอื่นๆก็อาจจะเป็นประเด็นรองนะงบดุลต้องโอเคนะครับมีความสามารถในการแข่งขันซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ การเติบโตนะครับเพราะถ้าธุรกิจเนี่ย ไม่มีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยการเติบโตมันก็ทำได้ยาก นะครับแต่บางธุรกิจเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความสามารถในการแข่งขันมากมายนะครับ
อือฮึ
แค่มีเงินทุนอย่างธุรกิจการเงินเนี่ย ถามว่า แต่ละบริษัทเนี่ย หน้าที่ก็คือแค่ไปปล่อยสินเชื่อและเก็บหนี้ให้ได้
ค่ะ
แค่คุณมีเงินทุนเนี่ยคุณเติบโตได้แล้ว โดยที่คุณไม่ต้องมีความสามารถในการแข่งขันที่โดดเด่นอะไรเลยนะก็แค่เหมือนกันทุกบริษัทนะไอ้อย่างนี้ก็โอเคเพียงแต่ว่ามันก็เติบโตได้ระดับหนึ่ง นะครับ
อืมค่ะ
ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับต่อให้บริษัทดีแค่ไหนเลิศเลอ perfect แค่ไหนนะครับเราจะไม่ซื้อในราคาที่มัน over เกินไป นะครับแต่แน่นอนนะครับถ้าบริษัทดีเนี่ยโอกาสที่เราจะซื้อได้ราคาถูกมากๆเนี่ยถ้าไม่ใช่ตอนวิกฤตอ่ะมันก็ไม่มีหรอกครับ นะฮะถ้าธุรกิจที่มันคุณภาพดีมากเนี่ยเราอาจจะต้องแลกกับ ระดับราคาที่มันสูงหน่อย PE ที่มันสูงหน่อย นะครับ
อืมค่ะอย่างอันสุดท้ายอะค่ะที่บอกว่าราคาหุ้นมันเป็นเรื่องของการประเมิน
ก็ประมาณนี้ครับ
คุณโจดูยังไงคะดูเปรียบเทียบโดยใช้ค่า PE กลุ่ม แล้วก็มาเปรียบเทียบตัวเขาหรือว่าเปรียบเทียบจากตัวเขาเอง
คือส่วนใหญ่เนี่ยเราของ EPS นะครับซึ่ง เราบอกว่าเฮ้ย ถ้าหุ้นที่เติบโต อะไรอะ PE ต่ำกว่าอัตราการเติบโตของ EPS เนี่ยหรือว่า PEG เนี่ยเราถือว่าเป็นหุ้นที่เยี่ยมนะครับก็คือ
อืม
สมมติว่า EPS เขาโตปีละ 30%
ค่ะ
แต่ PE ของเขา 20 อย่างเงี้ย2หาร3 20หาร30ไม่ถึง1อย่างเงี้ยถือว่า PEG ต่ำกว่า1อ่ะอันเนี้ยถือว่าเยี่ยมเลยนะดีมากๆนะครับนะฮะ
อืม
ส่วนอีก เขาเรียก อีกมุมมองหนึ่งนะครับการประเมินมูลค่าเนี่ย นอกจากคุณภาพของบริษัทแล้วเนี่ยเราสามารถดูที่ dividend yield ก็ได้นะครับบางบริษัทเนี่ย PE 10 เท่า ไม่มีการเติบโตเลยอย่างเงี้ยผมก็อาจจะซื้อ ถ้าบริษัทนี้เขาสามารถจ่ายปันผลได้ในผลตอบแทนประมาณ 8-10% ต่อปี ความหมายก็คือ ถ้าซื้อ PE 10เนี่ยเขากำไรเท่าไหร่เนี่ยเขาเอามาปันผลหมดเลย
อืม
ยิวที่เราจะได้ก็คือ 10% ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ 0.25 เนี่ยโอ้โหผมว่า มันเยี่ยมมากๆนะฮะ ผมว่าการประเมินมูลค่าโดยใช้เงินปันผลเนี่ยผมว่าก็เป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
แล้วตอนนี้คุณโจเลือกหุ้นยังไงคะเพราะว่าบางคนก็บอกว่า
ก็
เอาหุ้นไทยอ่ะแพงถ้ามองถึงการเติบโตนะคะปีนี้เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของEPS growth
คือคุณนอลองคิดดูนะครับ700บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย ผมว่าเราแค่เลือกมา10 20บริษัทที่มันดีเราคัดมาแบบครีมเลยแบบ top
อืม
เลยเนี่ย เฮ้ยผมว่ายังไงก็ตามนะไอ้บริษัทที่เราคัดเลือกมาเนี่ยมันต้องดีกว่าค่าเฉลี่ย ถูกต้องไหมครับค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะ ให้ผลตอบแทนปีละผมว่า 7-8% นะ รวมเงินปันผลนะครับประมาณ 7-8% เงินปันผลสัก 3% ก็อาจตีว่าราคาหุ้นเนี่ยปกตินะครับระยะยาวมันน่าจะขึ้นสัก 5% นะครับแต่เราเลือก top top ครีมครีมเนี่ยผมว่า แล้วเราได้ผลตอบแทนปีละ 20-30% เนี่ยผมว่าก็หรูมากแล้ว นะและอย่าลืมว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยสำหรับผมนะเป็นตลาดที่ผมว่า
อืม ค่ะ
มันเหมือนบ้านเราอะครับ
ค่ะ
เราคุ้นเคยเราอยู่กับมันมา 20 ปีแต่ถ้าเกิดเราไป ต่างประเทศไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันเหมือนกับว่าเราต้องไปเริ่มใหม่นะครับอยู่ที่นี่เราอาจจะเป็นเซียนหุ้นนะครับแต่ไปลงทุนเมืองนอกเนี่ยกลายเป็นเด็กอนุบาลเลย นะกลายเป็นแมงเม่าเลย
อืม
นะ
ค่ะ
ผมว่าต้องระวังนะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าไม่คาดหวังผลตอบแทนที่แบบโอ้โห
ค่ะ
เวอร์วังเนี่ยผมว่าก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ ดีระดับหนึ่งนะฮะถ้าเกิดเราเลือกหุ้นได้ก็เรียกว่าผิดพลาด น้อยๆนะฮะได้กำไรบ่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะยังลงทุนได้ครับ
ค่ะ ค่ะอืมค่ะคุณโจค่ะแล้วตอนนี้คือในพอร์ตคุณโจนี่มีหุ้นอยู่กี่ตัวคะ
ตอนนี้ลดลงหน่อยครับเหลือประมาณที่
ค่ะ
มีนัยยะหน่อยก็ประมาณ35ตัวครับ
ค่ะก่อนหน้านี้คุณโจบอกว่าไปเรารู้สึกเราสัมภาษณ์เมื่อประมาณปีที่แล้วคุณโจบอกว่าได้มีการปรับพอร์ตนะคะมือ
ครับ ใช่ ใช่
มาลงทุนหุ้นตัวใหญ่มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็คุณโจก็สามารถทำกำไรจากหุ้น commodity ไปได้ด้วยนะอย่างบ้านปูเนาะเอ่ยแล้วกันเพราะขายไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ยังเป็นหุ้นขนาดใหญ่ๆอยู่ไหมคะที่อยู่ในพอร์ต
ก็เหมือนเดิมครับก็ปรับแล้วก็ปรับถาวรนะครับก็ปรับถาวรก็ปรับถาวรนะครับตอนนี้หุ้นเล็กก็
ปรับถาวรเลย ค่ะ
ลดลงเยอะแล้วครับก็น่าจะเหลือสัก
อืม
20-30 ละนะตอนนี้หุ้นกลางหุ้นใหญ่ก็ประมาณสัก 70% นะครับ
ค่ะ
คือ บางครั้งเราก็ต้องแลกนะครับว่า หุ้นเล็กเนี่ย ผลตอบแทนเขาสูง แต่ความเสี่ยงเขาก็สูงด้วย โดยเฉพาะ
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาแย่มากหุ้นเล็กเนี่ย แต่ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มกลับมาดีปีนี้ก็เหมือนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากหัวราคาเนี่ยวิ่งกันหลายตัวเลยนะครับแต่หุ้นกลางหุ้นใหญ่เนี่ยแน่นอนนะครับหุ้นเหล่านี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะโอ้โหขึ้นเวอร์วังเนี่ยมันก็น้อยแต่โอกาสที่เขาจะลงไปแบบมากๆเนี่ยมันก็น้อยด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าผมผ่านจุดที่จะเราเน้นแต่ผลกำไรละฮะตอนนี้เราก็มาเน้นความมั่นคงนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ก็แอบติดว่าก็ยังได้อยากได้ผลตอบแทนที่สูงๆนะครับก็พยายามก็มีหุ้นเล็กไว้บ้าง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หุ้นกลางหุ้นใหญ่ที่เราเลือกเนี่ยก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่า เราก็พยายามเลือกที่มันมี upside ระดับหนึ่งนะครับมีการเติบโตระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นหุ้นใหญ่ที่ อยู่นิ่งเลยกินปันผลปีละ 4-5% อย่างนี้ก็ไม่เอาเหมือนกัน
ค่ะ อ่าฮะค่ะปีที่แล้วคุณโจพอร์ตชนะ benchmark ดัชนีตลาดหุ้นไหมคะ
ชนะไปเยอะเลยครับชนะไปเยอะพอสมควรใช่ครับใช่ครับ
ชนะไปเยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะชนะไปกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณโจ
ก็เยอะพอสมควรนะถ้าผม ตลาดหุ้นเนี่ยไม่แน่ใจว่า
สงสัยจะไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคงเป็นเท่าแน่เลย
เพราะมันไม่ถึงเท่าหรอกครับแต่ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ค่ะ
Amazing นะอาจจะโชคดีก็ได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ และลองประเมินตัวเองไหมคะทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยเกิดวิกฤตแต่เราก็ยังชนะ
ครับ
benchmark ได้ในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่สูงเป็นเพราะอะไรคะ
คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราตัดสินใจถูก ในช่วงที่สำคัญ
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า เข้าด้ายเข้าเข็มเงี้ย เราตัดสินใจถูกนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย มันจะทำซ้ำได้ไหม <laughs> นะฮะคือเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันโชคหรือเปล่านะแต่โอเคเรารอดตายมานะโดยที่เราก็ไม่ได้
ค่ะ
take risk อะไรเยอะ นะครับ
อ่า
ก็ถือว่า พอใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นปี 62 61 เนี่ยมันก็ค่อนข้างแย่ นะครับค่อนข้างแย่
ค่ะ